สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru Looknam อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นั่นเองนะคะ วันนี้คุณ Kru Looknam จะมาสรุปองค์ความรู้ที่เด็กๆได้เรียนไปในบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ บทที่หนึ่งสิ่งมีชีวิตรอบตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะจัดการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยจัดได้กี่กลุ่มแล้วแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้างแล้วลักษณะของแต่ละกลุ่มเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ อ่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้เป็นสามกลุ่มนั่นเองกลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มพืชนะคะกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มสัตว์ค่ะแล้วก็กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแต่ละกลุ่มเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาดูกลุ่มแรกนะคะคือกลุ่มพืชค่ะกลุ่มพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะสามารถเคลื่อนไหวได้แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองนะคะอย่างเช่นสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้ก็จะมีอย่างเช่นทานตะวันเฟิร์นไผ่แล้วก็มะเขือเทศค่ะก็คือพืชชนิดต่างๆนั่นเองนะคะไปดูกลุ่มต่อไปเลยค่ะ มาดูกลุ่มที่สองนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้และเคลื่อนที่ได้นะคะแต่บางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เนาะซึ่งสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นพวกสัตว์ต่างๆอย่างเช่นช้างลิงปูดาวทะเลหรือช้างม้าวัวควายต่างๆนั่นเองนะคะไปดูกลุ่มต่อไปเลยค่ะ กลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองแต่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้และเคลื่อนที่ได้นะคะบางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะกลุ่มสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้ได้แก่ก็คือเห็ดราจุลินทรีย์ราขนมปังแล้วก็แบคทีเรียนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูความหลากหลายของสัตว์บ้างนะคะซึ่งสัตว์เนี่ยจะแบ่งกลุ่มได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆคือสัตว์มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่มีกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆนะคะทำหน้าที่เป็นแกนกลางอยู่ภายในร่างกายนะคะก็คือจะต่อตั้งแต่หัวจนถึงก้นหรือหางนั่นเองนะคะต่อไปจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะซึ่งเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง นะคะ หรือว่าไม่มีกระดูกแข็งเป็นโครงสร้างนั่นเองนะคะ ของร่างกายลำตัวจะมีลักษณะอ่อนนิ่มนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีสัตว์อะไรบ้าง แล้วก็มีกี่กลุ่ม มีกี่ชนิดบ้างนะคะ มาดูประเภทแรกนะคะ คือสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยก็จะแบ่งได้ห้าประเภทก็คือกลุ่มประเภทที่หนึ่งคือกลุ่มปลานะคะ ประเภทที่สองคือกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ประเภทที่สามคือสัตว์เลื้อยคลาน ประเภทที่สี่คือกลุ่มนกหรือกลุ่มสัตว์ปีกนั่นเอง แล้วก็ประเภทที่ห้าคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ซึ่งกลุ่มปลาเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะคือเป็นสัตว์เลือดเย็น มีรูปร่างเรียวยาวนะคะลำตัวค่อนข้างแบนเนาะ เพื่อให้มีลักษณะที่เหมาะกับการว่ายหรือว่าว่ายน้ำหรือว่าการเคลื่อนที่ในน้ำนั่นเอง มาดูประเภทที่สองคือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นสัตว์เลือดเย็นเหมือนกันนะคะ มีขาสองคู่นะคะ ไม่มีขน ไม่มีคอผิวหนังบางและไม่มีเกล็ดนะคะ ตาจะปนๆกลมๆกว้างๆใหญ่ๆนะคะ มีหูแต่ไม่มีรูหูนะคะ มีจมูกอยู่ด้านบนปากแล้วก็มีฟันเป็นซี่เล็กๆนะคะ กลุ่มนี้ให้เด็กๆคิดถึงพวกกบคางคกเขียดอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะมีผิวหนังเปียกชื้นนั่นเองเนาะ ต่อไปไปดูประเภทที่สามคือกลุ่ม อ่า กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็จะก็ยังเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ ซึ่งจะมีผิวหนังหนา มีเกล็ดแข็งหุ้มปกหุ้มร่างกายหรือว่าลำตัวนั่นเองนะคะ บางชนิดก็มีกระดองแข็งหุ้มลำตัวอย่างเช่นเต่าอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็บางชนิดก็มีขา บางชนิดก็ไม่มีขา อย่างเช่นถ้าไม่มีขาก็อย่างเช่นพวกงูนั่นเองนะคะ บางตัวก็ออกลูกเป็นไข่บางนั่นเองนะคะ อย่างบางตัวก็อาศัยอยู่ในน้ำ อาศัยอยู่บนบกเนาะ ออกลูกบน ออกลูกบนบก ออกลูกในน้ำนะคะ ต่อไปดู ประเภทที่สี่คือกลุ่มนกนะคะ อ่า กลุ่มนี้กลุ่มนกก็จะเริ่มเป็นสัตว์มี อ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ มีขาสองขา มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้านะคะ มีปีกหนึ่งคู่เนาะ ร่างกายจะปกคลุมด้วยขนที่เป็นแผงนั่นเอง หรือว่าเป็นปุยนะคะ ปากจะเป็นจะงอยแหลมๆนะคะ ซึ่ง สัตว์ในกลุ่มนี้จะไม่มีฟันเนาะ กระดูกทั่วร่างกายเนี่ยจะเป็นโพรงกลวงและเบา แล้วก็มีถุงลมติดกับปอด ซึ่งทำให้เขาสามารถบินหรือว่าลอยบนฟ้าได้นั่นเองนะคะ กลุ่มพวกนี้ก็จะออกลูกเป็นไข่เนาะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอ่ากลุ่มนี้จะจัดเป็นสัตว์เลือดอุ่นเนาะ มีลักษณะมีขนเป็นเส้นๆนะคะ มีต่อมน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อนเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร กลุ่มนี้จะออกลูกทั้งเป็นตัวนะคะ ออกลูกทั้งเป็นตัว บางชนิดก็ยังออกลูกเป็นไข่นะคะ อ่า บางชนิดก็จะอาศัยอยู่บนบก บางชนิดก็อาศัยอยู่ในน้ำ อย่างเช่นวาฬทะเล โลมา พวกนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปไปดูเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกันบ้างนะคะ ก็จะแบ่งได้เจ็ดประเภท แต่ที่คุณ Kru Looknam ได้นำเสนอไปจะแบ่งเป็นแปดประเภท ซึ่งจะแยกตรงที่หนอนและพยาธินะคะอ่ะมาดูประเภทที่หนึ่งคือฟองน้ำ ฟองน้ำจะมีลักษณะคล้ายพืชนะคะ แล้วก็เกาะติดอยู่กับที่เนาะ ลำตัวเป็นโพรง มีช่องเปิดด้านบน มีรูพุนโดยรอบนะคะ ต่อไปกลุ่มประเภทที่สองคือสัตว์ที่มีลำตัวกลวงนะคะ ลำตัวใส คล้ายวุ้น มีรูปร่างคล้ายทรงกระบอกเนาะตรงกลางก็ลำโพงเป็นกลวงเหมือนกันนะคะ กลุ่มในสัตว์นี้ก็จะมีพวกเป็นแมงกะพรุน ดอกไม้ทะเล อะไรพวกนี้ปะการังนะคะ ต่อไป มาดูกลุ่มประเภทที่สามคือหนอนและพยาธิ ซึ่ง Kru Looknam ได้แบ่งคือ หนอนและพยาธิตัวกลม แล้วก็หนอนและพยาธิตัวแบนนั่นเองนะคะ ลักษณะของเขาก็จะมีลำตัวนิ่มกลมยาวไม่มีขาผิวเรียบไม่เป็นปล้องนะคะ ต่อไปมาดูประเภทที่สี่บ้างคือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะคะ ก็อย่างเช่นพวกไส้เดือน อ่าพวกนี้นะคะลำตัวจะกลมยาวเป็นปล้องคล้ายวงแหวนต่อกันนะคะ ผิวหนังเปียกชื้นนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูสัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะ สัตว์ทะเลผิวขรุขระก็อย่างเช่นพวกอะไร พวกดาวทะเล อะไรอีกคะ ดาวดาวทะเลหอยเม่นอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งตามผิวหนังเนี่ยจะหยาบขรุขระ ส่วนมากจะมีสารเป็นหินปูนเป็นองค์ประกอบนะคะ ไม่มีหัวลำตัวแยกออกเป็นแฉกๆนั่นเองนะคะ ประเภทที่หกคือหมึกและ หอยและหมึกทะเลนะคะ พวกนี้ก็จะมีโครงแข็งอยู่ในลำตัวอย่างเช่นปลาหมึกที่เราเห็นได้ชัดเลย แล้วก็เคลื่อนที่โดยการใช้หนวดนั่นเองค่ะ ต่อไปสัตว์ที่มีขาเป็นข้อๆก็จะแบ่งออกไปอีกนะคะ แล้วก็ลักษณะสำคัญของเขาก็จะเป็น ขาต่อกันเป็นข้อๆ มีเปียก มีเขาเรียกว่าอะไร เปลือก แข็งหุ้มลำตัวนะคะ ซึ่งเราก็จะแบ่งไปเป็นกี่ขาคะ อ่าหกขาเรียกแมลงแปดขาเรียกว่าแมง แล้วก็สิบขาก็จะมีปูกุ้งใช่ไหมคะ แล้วก็อ่าหลายขาก็อย่างเช่นตะขาบกิ้งกืออะไรพวกนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเอง จะแบ่งเป็นเจ็ดประเภทค่ะ ไปดูต่อไปเลย ต่อไปมาดูความหลากหลายของพืชนะคะ พืชดอกนะคะ พืชดอกก็สิ่งที่ชัดเจนเลยก็คือจะมีดอกนะคะ จะเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะสร้างดอกออกมาเพื่อสืบพันธุ์ค่ะ ส่วนประกอบของเขาก็จะมีรากลำต้นใบและดอกเหมือนกันนะคะ พืชมีดอกอ่ามองเห็นได้ชัดเนาะ บางชนิดก็ไม่สามารถมองเห็นได้ขนาดเล็กนะนะคะ ซึ่งเราจะใช้ลักษณะของรากลำต้นใบเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มพืชซึ่งจะแบ่งได้เป็นถ้าเป็นใบก็จะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ใบเลี้ยงคู่นั่นเอง ต่อไปจะเป็นพืชไม่มีดอกนะคะ พืชไม่มีดอกก็คือเป็นพืชที่ไม่มีดอกตลอด เขาเรียกว่าอะไรตลอดการดำรงชีวิตของเขา คือจะไม่ปรากฏดอกให้เห็นเลย แล้วก็ส่วนใหญ่จะอาศัย การสืบพันธุ์โดยการ เขาเรียกว่าอะไรอย่างเช่นเฟิร์นอะไรพวกนี้โดยการสปอร์อะไรพวกนี้นะคะส่วนประกอบก็จะมีรากลำต้นใบนั่นเองแต่เขาจะไม่ปรากฏดอกให้เห็นนะคะ ต่อไป อ่าถ้าเราแยกเป็นพืชดอกเนี่ย พืชดอกก็จะแยกออกไปเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่นะคะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวถ้าเป็นถ้าเราดูจากลักษณะกลีบดอกลำต้นใบใบเลี้ยงรากอะไรพวกนี้เรามาดูกลีบเลี้ยงก่อนกลีบเลี้ยงของเขาจะมีแค่สามใบหรือทวีคูณของสามนั่นเองนะคะลำต้นก็จะเป็นลำต้นที่มีข้อปล้องชัดเจนนะคะอย่างเช่นพวกหญ้า ต้นไผ่อะไรพวกนี้นะคะใบก็จะเป็นใบเรียวแคบแล้วก็เป็นเส้นขนานเวลาเราฉีกออกมามันจะเป็นเส้นขนานยาวๆอย่างเช่นต้นตะไคร้ต้นใบเตยอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ใบเลี้ยงก็เขาบอกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะมีใบเลี้ยงแค่หนึ่งใบเท่านั้นในระยะที่งอกออกจากเมล็ดนะคะแล้วก็รากก็จะเป็นระบบรากฝอยนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูลักษณะของพืชใบเลี้ยงคู่บ้าง ถ้าสมมุติเป็นใบเลี้ยงคู่เนี่ยกลีบดอกของเขาจะมี สี่ถึงห้า หรือทวีคูณ สี่ถึงห้า นั่นเองนะคะแล้วก็ลำต้นลำต้นจะเป็นข้อปล้องไม่ชัดเจนนะคะเราจะไม่เราจะไม่ค่อยเห็นเขาจะเป็นปล้องๆนะคะแล้วก็ลักษณะของใบจะเป็นใบกว้างเส้นใบจะเป็นเส้นที่เป็นร่างแหเวลาเราฉีกออกมามันจะแตกเป็นร่างแหเลยนะคะแล้วก็สำหรับใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะเป็นจะมีใบเลี้ยงสองใบนะคะในระยะที่งอกออกจากเมล็ดนั่นเองแล้วก็ระบบรากของเขาก็จะเป็นรากแก้วนั่นเองนะคะสังเกตเวลาเด็กๆดึงต้นหญ้ากับต้นมะม่วงต้นหญ้าจะเป็นรากฝอยๆออกมาหรือต้นข้าวอะไรพวกนี้แต่ถ้าหนูไปดึงต้นมะม่วงต้นลำไยเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีรากแก้วที่เป็นรากใหญ่ๆต่อจากลำต้นออกมานั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมแบบบันทึกนะคะท้ายบทที่หนึ่งสิ่งมีชีวิตรอบตัวนะคะให้เด็กๆเตรียมหนังอ่าแบบบันทึกกิจกรรมเล่มนี้ขึ้นมานะคะหลังจากนั้นให้เด็กๆเปิด ไปหน้าที่หกสิบสองนะคะซึ่งเราจะทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันค่ะไปดูกันเลย อ่าแบบฝึกหัดท้ายบทที่หนึ่งสิ่งมีชีวิตรอบตัวนะคะข้อหนึ่งเขาถามว่าสิ่งมีชีวิตในรูปจำแนกเป็นกลุ่มอะไรได้บ้างนะคะและแต่ละกลุ่มมีสิ่งมีชีวิตหมายเลขใดเพราะเหตุใดเด็กๆสังเกตดูนะว่าข้อนี้คำถามเขาว่ามีมีตั้งสามคำถามคือหนึ่งจำแนกออกเป็นกลุ่มอะไรบ้างสองแต่ละกลุ่มมีสิ่งมีชีวิตหมายเลขใดบ้างแล้วก็เพราะเหตุใดนะคะเวลาเด็กๆไปทำข้อสอบอะไรต่างๆเด็กๆจะต้องตีโจทย์ให้ให้ออกนะคะว่าเขาถามอะไรบ้างแล้วเราควรตอบอะไรบ้างนะคะอันนี้คือภาพสิ่งมีชีวิตสิบหกชนิดอ่าหมายเลขที่หนึ่งคือเห็ด หมายเลขที่สองแพงพวยนะคะหมายเลขที่สามแบคทีเรียหมายเลขที่สี่โลมาหมายเลขที่ห้าราแล้วก็หกหงส์เจ็ดกล้วยไม้แปดมอสเก้าปูสิบปะการังสิบเอ็ดปรงนะคะแล้วก็สิบสองยีราฟ สิบสามม้าน้ำสิบสี่คางคกสิบห้าผีเสื้อแล้วก็สิบหกเต่าเรามาช่วยกันแยกว่า สัตว์แต่ละ หมายเลขเนี่ย จะอยู่จะจำแนกออกเป็นกลุ่มอะไรได้บ้างแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหมายเลขใดบ้างแล้วก็เพราะเหตุใดนะคะไปดูกันเลยค่ะ อ่าโอเคยังอยู่ข้อหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันเนาะข้อหนึ่งเนี่ย Kru Looknam แบ่งได้เป็น เป็นสามกลุ่มนั่นเองเด็กๆแบ่งได้กี่กลุ่มคะสามกลุ่มนะคะกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพืชซึ่งหมายเลขอ่า สิ่งมีชีวิตหมายเลขดังต่อไปนี้จะอยู่ในกลุ่มพืชก็คือหนึ่งก็จะมีเลขหมายเลขสองหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ดนะคะหมายเลขพวกนี้จะมาจากภาพเมื่อกี้ที่ Kru Looknam ได้เขียนไว้ให้เนาะเพราะเหตุใดเพราะว่าจากที่เราดูสรุปไปแล้วกลุ่มพืชจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถ สร้างอาหารเองได้แต่จะเคลื่อนที่ไม่ได้ใช่ไหมคะต่อไปเรามาดูกลุ่มที่สองกันบ้าง กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มสัตว์นะคะ ได้แก่หมายเลขอะไรบ้างก็จะได้แก่หมายเลขสี่ หก เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะเพราะอะไรเราถึงจัดว่าเป็นกลุ่มสัตว์เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้แต่สร้างอาหารเองไม่ได้นั่นเองนะคะพวกนี้อาจจะสร้างสร้างอาหารเองไม่ได้จะไปจับกินก็จะมีพวกที่กินพืชกินสัตว์แล้วก็พวกที่ไม่ กินทั้งเขาเรียกว่าอะไรเอ้ยพวกที่กินทั้งพืชทั้งสัตว์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปเรียนในชั้นป ห้า นั่นเองเนาะต่อไป กลุ่มที่สามก็คือ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองนะคะกลุ่มนี้ก็จะได้แก่หมายเลข อ่าหนึ่ง สาม ห้าเพราะว่าอะไรเหตุผลก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะแล้วก็เคลื่อนที่ก็ไม่ได้เหมือนกันบางชนิดก็เคลื่อนที่ได้เนาะอันนี้คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เราแยกได้นะคะได้เป็นสามกลุ่มเนาะก็มีกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์กลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองนะคะกลุ่มพืชก็คือลักษณะเด่นๆคือสร้างอาหารเองได้นะคะแล้วก็เคลื่อนที่ไม่ได้แต่ถ้าเป็นพวกสัตว์แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์คือเขาสร้างอาหารเองไม่ได้ต้องไปจับกินจากที่อื่นหรือว่าตัวอื่นหรือสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารให้ตัวเองนะคะแล้วก็เขาจะเคลื่อนที่ได้บางชนิดบางชนิดก็เคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองเนาะไปดูข้อส มาดูข้อสองเขาถามว่า สัตว์มีกระดูกสันหลังจำแนกออกเป็นกลุ่มได้อย่างไรนะคะ ซึ่งเขาจะมีเขาเรียกว่าแผนผังมาให้เด็กๆเนาะผังผังมโนทัศน์อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าผังมโนทัศน์นะคะ ซึ่งเขาจะมีคำบัตรคำมาให้เด็กๆ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องอ่าในแผนภาพสิจ๊ะนะคะ ซึ่งเขาก็จะแบ่งมาแล้วว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยเขาจะใช้เกณฑ์คือเกณฑ์เกณฑ์ที่เขาใช้มากำหนดก็คือมีขนกับไม่มีขน เด็กๆลองดูซิว่ามีขนเนี่ยมันจะแยกเป็นอะไรได้บ้าง อ่า ก็จะแยกมีปีก ซึ่งตรงข้ามกับมีปีกก็คือไม่มีปีกนั่นเองนะคะ อ่ะ ดูต่อไป ถ้าไม่มีขนก็จะแยกมีขี้มีครีบ แล้วก็ถ้าตรงข้ามกับมีครีบก็คือไม่มีครีบนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูว่า สัตว์มีปีกก็จะได้แก่นกกระจอกเทศ อ่า ต่อไปเรามาดูว่าสัตว์ไม่มีปีกก็จะมีพวกที่เป็น อ่า มีน้ำนมให้ลูกก็คือสัตว์อะไรคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเอง อ่า ก็จะได้แก่เสือนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูเกณฑ์คือไม่มีขนก็จะแบ่งมีครีบไม่มีครีบนะคะ เรามาดูว่ามีครีบคือพวกปลาทูนั่นเองนะคะ ต่อไปไม่มีครีบก็จะแยกออกไปอีกก็คือผิวหนังแห้งมีเกล็ดกับผิวหนังเปียกชื้นนั่นเอง ผิวหนังแห้งมีเกล็ดจะเป็นกิ้งก่าหรืออึ่งอ่างคะเด็กๆอ่า ถูกต้อง ต้องเป็นกิ้งก่านั่นเอง แล้วก็ผิวหนังเปียกชื้นก็คือพวกอึ่งอ่างกบเขียดอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้คือสัตว์มีกระดูกสันหลัง ซึ่งเราจะใช้เกณฑ์การมาจำแนกก็คือการมีขนกับไม่มีขน มีขนก็จะแยกออกไปอีกว่ามีปีกไม่มีปีกนะคะ มีปีกก็จะพวกสัตว์กลุ่มสัตว์ที่สัตว์ปีกหรือกลุ่มนกนั่นเอง ถ้าว่าไม่มีปีกก็คือกลุ่มสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ซึ่งขนของเขาก็จะเป็นขนแบบเส้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นมีปีกก็คือขนเขาจะเป็นแผงแล้วก็เป็นปุยปุยนั่นเอง ต่อไปเรามาดูอ่า เกณฑ์ที่สองคือไม่มีขนเขาก็จะแบ่งมีครีบกับไม่มีครีบ มีครีบก็คือพวกปลา มีกลุ่มปลากลุ่มเดียวที่มีครีบใช่ไหมคะ ต่อไปไม่มีครีบก็จะเป็นพวกผิวหนังแห้งมีเกล็ดก็อย่างเช่นพวกสัตว์เลื้อยคลาน พวกงู พวกจระเข้ พวกเต่าอะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปพวกผิวหนังเปียกชื้นก็จะเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นพวกกบ คางคก เขียดอะไรพวกนี้นะคะ ผิวหนังเขาจะเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลาเพื่อมีการหายใจแลกเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับแก๊สออกซิเจนนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปก็จะเป็นข้อสามถ้าจำแนกกลุ่มพืชออกเป็นกลุ่มดังรูปนะคะอย่างเช่นกลุ่มพืชที่หนึ่งก็จะมีปรง เฟิร์นมอสแล้วก็พืชกลุ่มที่สองก็คือทานตะวันชบาบานบุรีเด็กๆสังเกตเห็นไหมว่าข้อแตกต่างที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยคืออะไร อ่า คำถามเขาถึงถามว่าเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกพืชเหล่านี้คืออะไรเพราะเหตุใด คุณ Kru Looknam รู้แล้วนะมันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนก อ่า โอเคเกณฑ์ที่เขาใช้ในการจำแนกคือการมีดอกนั่นเองนะคะเขาใช้การมีดอกมาเป็นเกณฑ์เพราะว่าพืชสองกลุ่มเนี้ยที่เราเห็นได้ชัดเลยเห็นแตกต่างกันคือมีดอกซึ่งปรง เฟิร์นมอสเป็นพืชที่ไม่มีดอกนะคะต่อไปส่วนทานตะวันชบาบานบุรีเห็นไหมเขามีดอกจึงจัดเป็นพืชมีดอกหรือพืชดอกนั่นเองนะคะอ่ะไปดู ต่อไป โอเคค่ะจากที่คุณ Kru Looknam ได้สรุปองค์ความรู้ให้เด็กๆไปแล้วหรือเด็กๆดูหนังสือตามก็ได้นะคะอ่างานที่ Kru Looknam จะมอบหมายในวันนี้ก็คือให้เด็กๆเนี่ยไปวาดภาพหรือเขียนสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ในบทนี้นะคะในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าหกสิบเอ็ดนะคะโดยนักเรียนสามารถตรวจสอบความรู้จากสิ่งที่ได้เรียนรู้ของตนเองโดยเปรียบเทียบจากผังมโนทัศน์ เขาเรียกว่าอะไรในหัวข้อรู้อะไรในบทนี้ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยในหน้าเจ็ดสิบสามได้เลยนะคะหลังจากนั้นเด็กๆก็ส่งงาน Kru Looknam เหมือนเดิมเนาะ อ่าโอเคค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณ Kru Looknam ก็มาสรุปองค์ความรู้ให้เด็กๆได้นะคะในบทที่หนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งเป็นบทที่สิ่งมีชีวิตรอบตัวเรื่องที่หนึ่งคือการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะก็จะแบ่งได้เป็นสามกลุ่มใช่ไหมเอ่ยก็คือกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะกลุ่มพืชเอ้ยกลุ่มพืชก็จะแบ่งออกไปอีกตามเกณฑ์ที่เด็กๆนำมาเขาเรียกว่าอะไรจำแนกพืชก็จะมีเกณฑ์มีดอกเกณฑ์มีผล ใบระบบรากระบบต้นนั่นเองนะคะต่อไปถ้าเป็นกลุ่มสัตว์ก็จะแบ่งได้สองกลุ่มคือสัตว์มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ อ่าเราก็จะแบ่งออกไปอีกแต่ละประเภทสัตว์มีกระดูกสันหลังก็จะแบ่งได้ห้ากลุ่มเนาะแล้วก็กลุ่มที่ อ่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็จะแบ่งได้เป็น เจ็ดกลุ่มซึ่งแต่ว่า Kru Looknam ได้นำเสนอไปเป็นแปดกลุ่มใช่ไหมเอ่ยเด็กๆสามารถจะเป็นแปดกลุ่มหรือเจ็ดกลุ่มก็ได้นะคะต่อไปเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์พวกนี้ก็จะมีพวกเห็ดราแบคทีเรียอะไรพวกนี้จุลินทรีย์อะไรพวกนี้นะคะอ่ะสำหรับ Kru Looknam ก็มีเพียงเท่านี้หวังว่าสิ่งที่ Kru Looknam ได้สรุปองค์ความรู้ไป จะไปทำให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากคนไหนยังไม่เข้าใจให้ดูคลิปวิดีโออีกรอบหรือหลายๆรอบนะคะสำหรับ Kru Looknam ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ